ภาพคู่เบลล่าวินชวินนิวยอร์กหวานมากค่ะ กรี๊ดสนั่นโซเชียลแทบแตกไปอีกแล้วค่ะ กับภาพคู่หวานๆของแม่นายเบลล่าราณี และหวานใจอย่างพี่หมื่นล้านวินชวิน ในทริปนิวยอร์กหยอกพี่ล้อเล่น ซึ่งงานนี้บอกเลยค่ะว่านิวยอร์กนั้นหวานมาก เพราะพี่หมื่นล้านเป็นคนลงด้วยตัวเอง พร้อมกับติดอีโมจิพระอาทิตย์เจิดจ้า เรียกได้ว่าถึงแม้รูปจะเบลอแต่เธอนั้นชัดเจนนะสำหรับความสัมพันธ์รักครั้งใหม่ของสาวเบลล่าราณีนั้น เจ้าตัวได้เปิดใจว่าทุกอย่างก็ตามภาพที่เห็นใช้ชีวิตปกติไม่มีการปิดบัง แต่แค่ทุกคนนั้นให้เกียรติเขาค่ะ เพราะเขานั้นเป็นคนนอกวงการเพียงเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งที่ยังไม่ได้ออกมาบอกเพราะว่าเขานั้นไม่ได้อยู่ในวงการ และไม่อยากรบกวน ซึ่งความรักครั้งนี้คุณแม่ปราณีของสาวเบลล่ายังออกปากไฟเขียวเชียร์ลูกเต็มที่ ลูกรักใครแม่ก็รักด้วยนั่นเองค่ะ